โอ้ย ร้อนจริงๆนะจ๊ะ เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮง คิดฮอดอ้ายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา
วันนี้เราจะมาสอนทำสกุชชี่
ไข่เป๊จ่อยไว้ยัดเม
ฮะ
ไข่
ไข่ไหน
ไม่ใช่
วันนี้จะมาสอนทำสกุช ชี่ กัน อุปกรณ์สกุชชี่อันนี้แค่ตัวอย่างเฉยๆแต่ว่าอันที่เราสอนทำมันจะไม่ใช่ถุงขนม มันจะเป็นกระดาษ ขอหาแป๊บนึง เราอุปกรณ์ มีดัง อุปกรณ์มีในดังนี้ นี่ กระดาษแบบไหนก็ได้นะ อันดับสอง ปากกาหรือดินสอก็ได้นะ อันดับสองปากกาหรือดินสอก็ได้ อันนี้ มีแค่ สี่อย่างเท่านั้นเอง อันดับสี่ นี่วิธีการทำแป๊บนึงนะ อุ๊ย อันนี้ขอโทษด้วย อันนี้คืออุปกรณ์ อันนี้นะ สี่อย่างก็รวมกระดาษด้วย อันดับแรกให้วาดรูปตามใจชอบเลย แต่ว่าเราต้องพับพับกระดาษก่อน แต่เราขออนุญาตพับกระดาษก่อนนะ เราขออนุญาตพับกระดาษก่อนนะ สาม สอง หนึ่ง นี่ พับกระดาษเสร็จแล้ว วาดรูปอะไรก็ได้ เราจะวาดเป็น
ไหนโทรศัพท์มายายจะไป ท่องตรงนี้ยายก่อน
เดี๋ยวก็รู้เองทุกคน เฮ้ย ความจริงแล้วมีอุปกรณ์ห้าอย่างนะ แต่เราลืมเอามา แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ จะเราขออนุญาตวาดให้เสร็จก่อนนะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราวาดเสร็จแล้วนะ อันดับสองให้ตัด เดี๋ยวเราขอตัดก่อนนะ สาม สอง เสร็จแล้ว นะทุกคน ลืมลืมบอกไปว่ามีอุปกรณ์ห้าอย่าง อันดับสุดท้ายก็คือถุง ถุงถ้าขาดไม่ได้นี่คือแย่เลย แย่มาก เดี๋ยวเราขอเคลือบก่อนนะ ขอเคลือบก่อนนะ สาม สอง หนึ่ง ปิ้ง เคลือบเสร็จแล้ว
มีแฮง
ใกล้เสร็จแล้ว
การเงินให้ราบรื่นไหล
ใกล้เสร็จแล้วทุกคน
เหลือกินเหลือใช้ ไม่ขาดมือ
เดี๋ยวทุกคนก็รู้เองเสร็จเมื่อไหร่ ตึ๊ดตื่นหน่อยนะ เสร็จแล้ว ทุกคนเราเสร็จแล้วนะ
โอ้ยฮ้อน
ฮอน ยายเราฮอนนะคะ หรือเรียกว่าฮอต ฮอตดอก ฮอตใช่ไหม ฮอตดอก
จุ๊มเม่ง
ถ้าหมาร้อนนะพูดยังไง
ฮอตฮอตดัก
อ๋อแสดงว่ายายเราอยากกินฮอทดอกจริงๆด้วย
โน
จริง
อื้อหือ เปี่ยวตีตาดตาตาตีตีด
เหมือนเป็นไอ้นี่มากกว่านะตะลิงปิง
เหรอ เดี๋ยว ล้างก่อน ยายใช่ว่าตะลิงปิงจริงแหละเขาไม่เอาองุ่นดองหรอกเนาะ องุ่นมันแพงเนาะ
ฮะ ใช่
อืม
หนูเดาว่าตะลิงปิง ยาย ยาย ยายกินองุ่นเปรี้ยวไหม
ไม่
แสดงว่าไม่ใช่ตะลิงปิง
เหรอ
เพราะตะลิงปิงจะเปรี้ยว
กี่โมงแล้ว สิบสามนาฬิกานอนนะคะ
ทำไมอ่ะ
แดดมันร้อนไงต้องนอนวัน
ทุกคนได้ผล มาดูอันนี้มั่งดีกว่า มีเสียงด้วยนะแป๊บนึงนะ